บันทึกลึกลับ
ปรากฏการณ์ลึกลับในวันนี้เกิดขึ้นที่วัดศรีล้อม ตำบลเวียงเหนือจังหวัดลำปาง เนื่องจากเราสืบทราบว่ามีชาวบ้านจำนวนมากนำเอาหมูเป็นตัวตัว หมูสดๆ เนื้อดิบๆ มาแก้บนที่ศาลลึกลับแห่งนี้ ทำไมข้าวของแก้บนที่นี่จึงแปลกพิสดารแตกต่างจากศาลทั่วไป ทำไมคนจำนวนมากจึงมุ่งมาขอพรจากศาลแห่งนี้ ที่สำคัญเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตนคือใคร
เป็นเรื่องที่ดีไหว้กันมานานแล้วก็สำเร็จทุกอย่างทำอะไรก็สำเร็จหมด
แปลกไหมพี่ ก็คือก็ได้พบกับตัวเองเนาะก็แบบในสิ่งที่ขอที่เราแบบความตั้งใจก็ขอท่านท่านให้แล้วเราก็คือก็กลับมาหาท่านอีกทีหนึ่ง
แปลกค่ะ เพราะว่ามีคนนับถือเยอะ เรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรนะก็มาขอให้ท่านช่วยบนแก้บน ถ้าสมมติว่าสำเร็จเราก็มาแก้บนที่เราได้พูดไว้ค่ะเขามีหมูอ่ะหมูดิบ เพราะว่าเจ้าพ่อยักษ์เนี่ยเขาจะทานหมูสด
ศาลเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตน ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชุมชนชาวสีล้อม ให้ความเคารพนับถือมาเป็นเวลายาวนานกว่า 200 ปี ที่ชาวบ้านรู้จักท่านในนามของเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณ โดยการบนบานศาลกล่าวของที่นี่จะแตกต่างจากศาลทั่วๆไปอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากว่ามีกติกากำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน
เรื่องการแก้บนเจ้าพ่อมหายักษ์3,000 ตน การแก้บนมันก็จุดธูป9ดอก แล้วแต่เขาจะบนเรื่องอะไรถ้าบนนี่ก็คือหมู3 โลขึ้นไป จะเป็นเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็อย่างสมมติว่าขายตี้ก็ต้องโมเป็นตัวครับ เป็นตัวไปถ้าสำเร็จเขาก็มาแก้บนเบิ้นตอนไหนก็ได้ตอนเจ้าถึงเที่ยง แต่บ่ให้เลยเที่ยง
นอกจากนี้วิธีการบนจะต้องเขียนรายละเอียดของตัวคนขอ พร้อมเรื่องที่ขอต่อเจ้าพ่อลงบนกระดาษบันทึกคำขอ และระบุไว้ด้วยว่าจะแก้บนด้วยของดิบๆสดๆอะไร จากนั้นจึงไปจุดธูป9ดอก แล้วกล่าวคำอธิษฐานตามคำขอที่เขียนไว้ ทั้งหมดนี้ว่ากันว่าเพื่อกันไม่ให้เจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตน ลืมในสิ่งที่เราขอกับท่านเอาไว้
คืออันนี้กันเจ้าพ่อลืม เนี่ยเขาบอกข้าพระเจ้าชื่อน่ะนาง อันนี้ไหมบ้านเลขที่ต้องบอกหมด นะครับ บอกบ้านเลขที่หมดบัตรเลยมาทำอะไรทำอะไร เนี่ยวันที่14 มกรามาทำอะไรจะมาบนเรื่องอะไรแล้วคราวนี้บางคนก็ถามว่าทำไมไม่พับอย่างนี้ หลวงพ่อไม่ชอบ หลวงพ่อไม่เห็นต้องพับเอาตัวหนังสือออก แล้วคราวนี้พอเขียนตัวนี้เสร็จปุ๊บอันนี้คือใบแก้บนเขาจะเขียนว่าบน
ที่เปิ้นมาบนเรื่องใหญ่ๆก็ขายตี้หรือว่าสอบ
นับถือมากเจ้าพ่อคนนี้นะเพราะว่าตอนนั้นลูกหลานชายเรียนหนังสือก็เอาธูปไปไหว้ทุกวันทุกวันให้เรียนเก่งนะลูกนะให้ได้เกรดดีๆก็ไปเรียนก็ได้โควต้าไปเรียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ทำงานซีพีดีมากนี่น่านับถือ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งแฟนเขาเคยทำนาฬิกาตกหายพี่ก็มาบนขอให้เจ้าพ่อช่วยพอวันหนึ่งก็มีคนที่เก็บได้นะเขาก็เอามาคืนให้ก็เลยมาแก้บนตามที่เราพูดไว้คนอื่นเขาก็คุยให้ฟังว่าเขามาสอบอะไรไม่ได้มาหรือว่าเจ็บป่วยนะเขาก็มาบนเขาก็หาย
ไม่เพียงชาวบ้านทั้งใกล้และไกลได้รับสิ่งที่ขอดังตั้งใจเท่านั้นชายวัย 55 ปีผู้นี้ก็เชื่อว่าตนเองเคยได้รับปาฏิหาริย์จากการบนบานกับเจ้าพ่อยักษ์เช่นกัน เหตุการณ์ที่เขาเชื่อว่าเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตนช่วยเหลือเขาเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่คนสำคัญที่สุดในชีวิตคนหนึ่งกำลังจะสิ้นใจ
ให้แฟนผมรอดชีวิตหมอโรคหัวใจเขาบอกว่าทำใจเด้อเพราะว่าเกิน6 ชั่วโมงแล้วอากาศในสมองเมียคุณไม่มีแล้วผมก็3 ทุ่มผมก็เรียกพี่เรียกน้องไปดูว่าไปดูซะครั้งสุดท้ายเนี่ยผมสุดท้ายผมไปจุดธูปที่เนี้ย9 ดอกตอน3 ทุ่มผมก็ไปเตรียมอะไรหมดอะเพื่อจะเอาเพื่อตายก็จะมาไว้วัดเนี่ยละผมก็กลับไปหาแฟนผมแฟนผมโบกมืออะแปลกนะเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจที่หมดระยะ6 เดือน6 ชั่วโมงเนี่ยเขาถือว่าสมองไม่มีอากาศแล้วแฟนผมไม่น่ารอดถึงรอดเขาบอกว่าจะเป็นหญิงนิทานอนหลับตาอย่างแต่แฟนผมขายของได้หัวสมองดีกว่าเดิม เป็นเพราะว่าผมอาจจะ ขอเจ้าพ่อช่วยเนาะ
นอกจากจะคืนชีวิตให้กับคนกำลังจะตายอย่างเหลือเชื่อแล้วว่ากันว่าเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตนยังยึดถือสัจจะเป็นที่ตั้งใครขอแล้วได้ต้องรักษาคำพูดตามที่ให้ไว้ส่วนใครที่ไร้สัจจะเจ้าพ่อก็จะไปหาด้วยตนเอง
ก็บางทีเปิ้นมาบนแล้วเปิ้นลืมเปิ้นอยู่กับบ่เป็นสุขเนาะเปิ้นก็ไปหาถามแม่ถามหมอมาก็ว่าได้บนผีอย่างไว้ผีใหญ่ไปบนไว้แล้วก็ไปแก้เปิ้นทีนี้เปิ้นก็ไปตอยหาเปิ้นว่าไปเข้าฝันเข้าอย่างเนี้ยเป็นตัวเป็นติ้น แสดงตัวออกมาเป็นตัวใหญ่ๆมันก็เลยมาหาก็มาอู้มาอย่างเนี้ยมาปรึกษาได้บนเจ้าป่อมหายักษ์3,000 ตนเนี่ยแล้วได้มาแก้เปิ้นก็เลยละวันนี้จะมาแก้เปิ้นว่าอย่างนี้
ปาฏิหาริย์รวมทั้งความอาถรรพ์ที่หลายคนเชื่อว่าได้ประสบพบเจอว่ากันว่าเป็นเพราะมหาบารมีของเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตนโดยนับถือศรัทธาว่าท่านคือเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นอธิบดีแห่งอสูรเป็นเจ้าแห่งผีเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์โดยสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้วยความเมตตาของเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านจึงได้มาสถิตอยู่ที่ศาลแห่งนี้พร้อมบริวารยักษ์อีก 3,000 ตน
เขาตั้งศาลไว้คนอยู่นี่เนาะให้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเป็นประธานนะยักษ์เจ้าสามตัวนี้เป็นบริวารนะท่านก็มาอยู่วัดเรานี่รักษาบ้านเมืองแล้วขนาดเขามีการมีงานทุกร้อนอะไรก็มาบนบานศาลกล่าว
ด้วยความเชื่อถือศรัทธาชาวบ้านจึงได้ร่วมใจกันจัดงานพิธีสักการะบูชาเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตนขึ้น เครื่องเซ่นไหว้สักการะบูชาถูกตระเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดโดยมีชาวบ้านทั้งใกล้ไกลเดินทางมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้อย่างไม่ขาดสาย ท่ามกลางเครื่องบวงสรวงบูชาทั้งหลายสิ่งที่ขาดไม่ได้ในพิธีกรรมนี้ก็คือเนื้อดิบๆหมูและเลือดสดๆอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้
มีการตั้งที่บูชามีเนื้อหมูเป็นตัวนะครับแล้วก็เครื่องสักการะอื่นพร้อมทั้งผลไม้ธูปเทียนหมากพลู ต่างๆเมี่ยงสุรามาถวายท่านแล้วก็มีเครื่องประโคมดนตรีเพื่อให้เกิดความไพเราะใช้ดนตรีพื้นเมืองของทางเหนือนะครับก็มาประโคม
9:09 น.ได้ฤกษ์บวงสรวงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยการบอกกล่าวเทพเทวดาผู้ปกปักรักษาแผ่นดินทั้ง4ทิศ
9 นาฬิกาเราจะต้องมาทำพิธีที่วัดแล้วก็จะมีการอัญเชิญเท้า จตุโลกบาลคือเท้าที่ทั้ง4เป็นประเพณีทางเหนือนะครับต้องทำทุกครั้งพอมาถึงประธานมาถึงก็จุดพิธีจุดไฟจุดเทียนเริ่มพิธีทันทีนะครับก็เริ่ม
ในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปหญิงชุดไทยนุ่งโจงกระเบนสีแดงวัย50 ปีผู้นี้ก็มีอาการอย่างที่เห็น ว่ากันว่าหญิงวัยกลางคนที่กำลังมีพฤติกรรมแปลกอยู่นี้เป็นหนึ่งในคณะสวดมนต์ที่มาร่วมพิธีก่อนที่จะมีสัญญาณลึกลับบ่งบอกว่าเธอคือผู้ถูกเลือกจากเจ้าพ่อมหายักษ์ 3,000 ตน
ก่อนการจัดงานในปี 2558 คุณหนูแต่ก็เป็นคณะสวดมนต์ที่วัดเนี่ยเป็นหลานหลวงพ่อเจ้าอาวาสเขาบอกว่าเขามีอาการที่เหมือนกับมีคนจะมาขอมาประทับหมายความว่าเป็นการเข้ามาในฝันเขาบอกว่าท่านกำหนดว่าจะเอาตัวคุณหนูเนี่ยเป็นตัวเป็นผู้ที่ลงสื่อท่านสั่งให้ทำงั้นงี้ผมก็ทำตามคำสั่งว่าวันนี้ฝันว่าท่านบอกว่าให้เตรียมงานนี้นี้ผมก็มาเขียนโครงงานว่าจะมีอะไรบ้างในงานต้องเตรียมยังไงต้องตั้งยังไงนะฮะพอในวันงานเนี่ยคุณหนูเขาเตรียมชุดมาเองชุดเขาก็ถามว่าชุดมาได้ยังไงปู่ให้สั่งให้ตัดเป็นอย่างนี้แต่งเป็นชุดไทยโจงกระเบนสีแดง
และนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เชื่อว่าเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณกำลังมาประทับร่างหญิงผู้นี้
อาการท่านนี่จะเหมือนลักษณะเหมือนยักษ์คือเดินขาทางแล้วก็เดินกระทืบเท้านะฮะกระทืบเท้าอย่างแรงๆซึ่งคนทั่วไปเนี่ยคงต้องเจ็บแน่นอนนะครับ พอถึงวันนั้นมา พ่อปู่ลงชุดแดงพอผมอัญเชิญเสร็จพ่อปู่ก็ลงอยู่ข้างหลังผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าท่านประทับทรงแต่ทรงมีเสียงคือเสียงหายใจแรงๆเอ๊ะมีอะไรก็เหลียวดูปุ๊บก็รู้ว่าป้าหนูเขาลงทรงละผมก็เลยอัญเชิญท่านเข้ามาตรวจเครื่องสังเวยเครื่องที่เรานำถวายท่านเนี่ยเข้ามาตรวจเสร็จท่านก็สั่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอันนี้ดีแล้วอันนี้ปีหน้าอันนี้ไม่ต้องเอาอะไรก็บอก
ไม่เพียงเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณมาร่วมพิธีเท่านั้นว่ากันว่าบรรดายักษ์บริวารทั้งหลายต่างทยอยมาร่วมในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ด้วย ไม่เพียงเหล่าบริวารยักษ์มาร่วมพิธีอาการและพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับร่างของหญิงชุดเขียวผู้นี้ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าพญายักษ์ผู้เป็นน้องของเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณได้มาร่วมพิธีและตรวจรับเครื่องเซ่นไหว้สักการะในวันนี้ด้วยเช่นกัน
ชุดสีเขียวคือป้าซึ่งชื่อหมอเนี่ยป้าหมอเนี่ยเขาก็ลงเป็นน้องของพญายักษ์ท่านก็ลงมาลงแล้วก็ช่วยกันดูเครื่องสังเวย
ไม่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงหน้าขณะนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งใดแต่สำหรับผู้เลื่อมใสศรัทธาทุกคนเชื่อมั่นว่านี่คือพิธีกรรมที่มีบรรดายักษ์ทั้งหลายได้ลงมาร่วมพิธีในวันนี้อย่างมากมาย
จรณสัมปันนังมหันตังเวสสารธรรมวิชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามะพุทธมันติอิปปิตนามาตุจักขุมันตาสสิริมะโตสิ
เมื่อพิธีตามขั้นตอนของยักษ์เสร็จสิ้นลงก็มาถึงขั้นตอนของคนที่เชื่อถือศรัทธา
ตอนที่มือไปแตะมือหัวกับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยคือผู้ที่มาพอเราเขาว่าเชิญถ้าใครอยากสักการะหรือกราบไหว้ท่านเข้ามาเลยนะครับเขาก็เดินเข้ามากันปุ๊บก็มาก้มหัวท่านให้อวยพรส่วนใหญ่ท่านก็ให้สุขภาพแข็งแรงให้ปลอดภัยอะไรท่านก็อวยพรเป็นคำอวยพรสำหรับผู้ที่มาร่วมงานมีหลายๆท่านฮะแล้วก็อาจจะขอมาอาจจะขอให้โชคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนก็อยากจะได้ตำแหน่งหน้าที่อยากขอท่านให้อวยพรให้ท่านก็อวยพรให้ทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณตามคติชนความเชื่อวิถีไทยมีปรากฏในพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรคเล่ม3ภาค2หน้าที่151เป็นเทพที่สำคัญยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งที่พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา คำถามสำคัญณนาทีนี้จึงอยู่ที่ว่าทำไมท่านพร้อมบริวารจำนวนมากจึงมาสถิตอยู่ที่นี่คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ